วัาบุดินซ้องคม่าำคำเขาบุได้มากินเนาะทุกคนเขามีคอนเทนต์มากก็คือนี่นะทุกคนาอนก่อนมาคายอยู่บัารทีไนแม่ปซอะเนี่ยไปซื้อทุงแกงมาเพิ่มอีกที่หกสิบเหนเนาะหกสิบเท่าไหร่เป็นไรกำไรอยู่กำไรเท่าไหร่แสนสะปาหใกล้ทุก ใกล้โ้องเกิร์ลเลยนับเบิ้ลเลินี่ไป่น้องชื่อมา<ด>จากโลกว่ะเนี่ยมากแสโลกว่ะสบายดีฮัลโอากรศ ทุกคนเนาะสบายดีเพิ่งก็ก่อดม้อน,นี้เออเชิงว่าพูดเดือนซ้องใหม่3ค่าําเฮาบ่ได้มากินเนาะทุกคนเฮามีคอนเทนต์มากก็คือนี่นะทุกคนน้าก่อนมาค้าอยู่บา้าทยังก่อนบานแก่มืเหี้บ้านแก่มืเหี้เมืองชนาสมบูรณ์แก่แกมแข้งจะประซ่กเนาะทุกคนเด็ดคอาานเทนต์มากเพราะว่าน้ําแข็งแถวนี้มันเป็นราคาลายเลยท <ใน S 2> ุกคนก่อสินหมูๆ กราเป็บกันมสิบไลาะลองทุกคนลเอิ่งลองเลียนอาสีใหม่นาะแล้วก็ลองเห็ดคอนเทนต์ว่ากระเจ้าซีเข้าจิงคคายขาดกอดอันนี้สิบกสิบพัลงเชิญหกส0บนลงทุน60กแล้วมันลดอีกเด้สีได้่าแล้วมันลดเมื่อพ่มื้นนี้เนาะจะได้่าแล้วมันลดเมื่ออยู่ะเออนด่ทุกคนมันนี่ม่นพูดเดือนอ้คองไม่ซ้่ำเนาะว่ามันจะมี F c เซาบ่อยู่ใจเลยเนาะ f อเพิ่นก้าก้อยนะ เสียงดังก่อนเด้อเขาคืนเ่มาเดกเกอพนี้่อ้ทุกคนร้่ันเฮเดใช่่่เดกทุกคนาเทยมเทยาไ้จุานยมันหลกับอันสือี่บ่เสยก่อนเด้อ ไม่อยากเห็นอนะจังครับวัวคือลากล้องใช่แน่เราเห็นเราเห็นซื่อๆเด็กทุกคนตาเบิร์กน้องวันนี้บันใดมากินได้มือนีดเพราะว่าผมมีพี่น้องแถมผมมีพี่น้องเลยสีร้องมากสีชื่อๆเด็กทุกคนขี่เข้ามาจากแตะเมืองอันนะเนาะกระป๋ามนจากล่างซีฟโก้แรกปูประจักซีฟว่าซีฟลักแต่ว่าทางมันตอนนี้น้อขึ้นแบบชิ่ง่ายนะว่าไงไงจัง เพื่พี่น้องกับ่มมีเขาสจะกินเข่าอยู่วะโอ้ซือลำกอนน้ำพอดีลำกอนพอดีเลยใครลำกอนได้เลยใครลำกอนเนี่ยเดินทุกคนเดินข่าเลยดินาเอานนดน่ะูดิดเลอนอนเดก้อนซอยเดิน้อนกนเมลนเด้เน่า บาดน้องลูเหาะเกเฮียเกเฮียเกเฮียเกงเฮียเหาไม่ดีลทงปวดทงปทงเนอะบอกกันเนอะทุกนนึงละทุกคนายอร่อยเเป็นยูทูบเบอร์ขายทุกคอ่เนี่เป็อาชีพนะซอยเยเ้อเออขายด้วยเลยแขายแขายนทุกคน ทเบงวนสด่ใเนาะลูกค้าคนคขาเนากเออลูกค้าคนแดกโอ้คนรอเบิดโซนเสือติงเสือติงเนาบ้านบ้านแกม่ีเออทุกคนบ้าน้องนูไปทางใดโอได้นเร่องไ่เศ้เจ้อยู่นเอยู่นเีอยู่คนเดย่คนเียวอยูนเดียอย่นเยวอ่เดีย่คนเดีย่ยอยู่นเด้วอยู่นเดียอยู่นเด้อเอนี่นเยอู่คนเยอยู่นเยอนเียอยู่เคนียอยูว่นเยอยู่เนเยยู่น ได้ไได้อาน้มได้บอลน้มได้หายค้าไหาชุดพันเออมากนะตไหนตรหยาเ้เ้าหะไรถ้าได้ไแบงาว้ันจัดต้ีดทุกคนเห็นเนี้อ้โอ้ยครับเมือไหม่นี่หละเปียไอาคีมจะถ่ายคลิปก็ต้องวันอันนี้เบียดเสริมเนาะเออไอศครีเสริมอร่อ้ ไล่ไล o ยูทูบมัแกโดนหน่อยด้วยถูกโกจักโูจักั่นนี้ไปซาวกันล้วโกเมนะทุกคนมาต่อน้ำแข็งน้ำแข็งพันน้ำแข็งก็น้าทุกคนส่ผู้ช่าด้วยทั้งนี้ทั้งนี้โอ้า่อังแรกได้ดิแต่พี่โอ้ยสี่ลายดีอย่างนี้เนาะ

เจวามาเชเอา้นบนไปจได้กินดีไว้เนี่ยทุกคนบาดแก่งไม่ที่โอ้ทุกคนดูแถวลหนอกนี่ลสีอะไรผู้ทนุกใจไวแงเราได้กาเาดีดีเรา ทดเออออนทอ้นอหนก่อนน่อื้อนังน้ำบังเดียวี่จไม่อ่ะบปเออทุกคนดึงมาทุกคน ดก่อนสิเบ no, anyway, anyway, right ิร no, ์ s <S uh, uh, ่าได้เลยใหนองนี่าบาบน่องนี่ยังใส่หาบ้านอไปกินกันยังเนี่ยบียโอ้กินบี้ยทุกคนเอ็ซีทกยน้ออมึงแนมมึงจะแนมเอซีน เฮ้ยไปเที่ยวไงหมดเนี่ยแต่ว่าใช่แต่เบอร์บรรยการเนีไอ้บิ้กูไปยืนอยู่ คนไม่ดีก่อนน้ำแข็งสิบวัดแล้วน้ำแข็งสิบวัดเบิร์ดแล้วบรรยากาศพี่เราคล้ายแบบเทนันเทขาเลยเคยบอกแล้วมาเลียไรอีกต่ออป ดี๋ยวไปเอามาองเดี๋ยวทุกคนไปดีก่นไปแกันไม่เฮียเมืองชนะสมพูดแกเาร์ซากั้นวาอ้ปากแดงเราเด้อิด้ดูสด้เบิ้ไร์ายีเด้อข้าเดียวเบ60โลในกระ๋าไอ่นหนึ

เขายังเคยห็นครั helps, ้งแรกเลยีก่ินเ่องอรพีอะไรเอาอีกแล้วนี่โคลายเลยไปเออเขาเ็นเขากะอจืเหือออกจเหือออกเบิดิเบิรงด้วยเนี่ยก่อนในทางผมมีเลยนีและมแกเบดแจะทำพลาดถือวะตายแบบเน้ำ ปอดซ้ำชิมนาที่เห็นบอกคอนเทนนี่สุดยอดลายใหเป็นคนขืนนนเะเว่าแถนี้เนาะันสมาเนีมากินเรือซ้มลงไ่ซ้ำคำเลยพุ่นเปิดประตูเหล่านะเปิดประตูเล่าเออองคพี่น้อง้องคงสวนมาคคือโอ้ารดีด่าโมรออ๊อกแต่ว่าายดีด้เกินรอแต่มา บอลเต่มานี่แหละหัวนอบอกียว่ได้แตะหทางเปียวแลสัตวอ้าดุนออโ้ยเนาทุกคนคำคมกมาโอ้ทุกคนชุดยอดเลยทุกคนเกิันเนอะตอนชิเอาน้ำก่อนอยู่ใช่ปะนี่นี่แหละทุกคนพอนึงไม่ด้เส้นน้ำก่อนมาละนี่นี่นี่ทงหัวบ่

cùng đi, chuẩn bị khởi bắt đầu rồi, bây giờ con lấy năm mươi สี dai, <c oughs> <c oughs> okay. oh ่ได okay. oh ้เนาะไปชื exactly ่อไปใครรบกวนขาดไปเลยขาดไปเลยเลี้ยวซองยังซองท้อนอ่ะปอดซองซึ้งแม่วุ้นด้ยนะวุ้นด้วยนะเคยเรียนมากระเดงหอกปอดเนี่ยปอดปุ๊บเลยครับเฮ้ยเฮ้ยเกาะปลาอ่อยอยู่นี่เฮ้ยปลาอ่อยยิ่เกิดเปนละหอยเฮ้ยวะเกิดเป็นละหอยเาิดเป็นละอาไปวุ้นไปไปวุ้นไปรบ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp

ทุกคนเซเวอร์ด้เลยวปลานคนกระลังเขามั้ยทกูใจอา้ยห้ได้ไมเยนห้องได้เลยเนี่ยเป็นคูไหมผจายเนบ่เสคือกันเอาไน ไปแค่ไนไปซื้อน้ำแข็งมาเพิ่มอีกยี่หกสิบเหมเนาะหกิบเท่าไหร่อยู่เป็นไรกำไรอยู่กำไรเท่าไหร่สนซาบใกล้กงใกล้นกงเลยรับเบิร์เลยรับเบิร์ดมีต้องมาให้ซื้อไปซือไปซื้อน้ำก้อนอีซื้อมาใหม่อีกเออดีทุกคนอ่าทำมาอุดนุนไลน์เองเลยจะน่อยมากจะหน่อยมากจะได้อ้มาขายใหม่เด้อไปซื้อน้ำก่อนก่อนเออ ไปอีกไปไปสิไปด้วยสวัสดีไปส่งอีกได้ MC ไปส่งอยู่ใช่ไหมทุกคนเสวันตอนนี้เออน้องหน่อยฮากลับมาหอยจะได้จ้ามาอะไรใช่ไหมคับไมาที่ชื่อต้นแข่งไม้นี่นี่พี่น้องชื่อมาจากโลกปะเนี่ยมากแปดสิบโล่แปดสิบพันแปดสิบพันเนาะทุกคนสวัสดีได้กำไรแต่ได้ดอกเศรษฐกิจอยู่ที่บ้านนอกบ้านน้องสาวาื่อนดำกอดบอ <laughs> thế yeah, ừ. <laughs> ừ, <mày lại> này piong cười, mù mịt cái nè, rồi là, kén à, không? là đây <laughs> <Sinh đồng cười> <tính> là... <cười> <cười> bạn, phân đấy <laughs> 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 <Điểm đây. cười> <laughs>

ราหนึเ่ิาเ้อกันีเคองเครื่อ้าน้อันนีานาะ่าสีไอะไรกัไรตัวไหนตัวนี้พีเลืออันนี้เ้าซื้อมา 8- แปดสิบฟาบงาสีไรกไรตัวไหนน้าบก็ไลกไทำมาแคหนึงก็กดติต้มเนาะเป็นข้งแรกก็นี่ข้งแรกอน n t e n ์เนาะั้งแรกข้งทุดท้ายมาด้วย เออขายดีนี no. ่เยี oh, gone, ่ยมมากอีกหุ่นนุนได้ไหมแต่งทรงทมพงเนาะหุ่นนุนกันนี่แหละอาทุกคนทุกคนตอนนี้ทั้งทีซองกับกำลังซิมบรณนะทุกคนใครว่าใครใครดีขายดีถือห่อลายบั่นแกงไม่เหี้ยนะทุกคนเออแกงไม่เหี้ยอยู่ที่นี่ขนาดสมบูรณ์เนาะแข่งจะประซากถึงนว่าง จติดีตีลนำก่อนขายดีเว้ย c ก <ười> น c ซื้อซอยซื้อเอาซื้อเอา c กันแ้ยังบุเบิหมจุนว่ื้ออีกกะัื่อมเลยื่อเบิอีกล้วยังประมาณซาซาสงยังไไวเบิเอาไนี่แหละทุกคนทาเบินะว่าสียดายกัไรเทราเนาะสองครั้งอันนั้นเามาเนาะประมาณลอยลอยลกิโลนี่แหละเอามาเนาะจะิดจะิ ยช่ทุกคนเต็มสีลายเนาะแทนนี่เนาะลายลีเอากินมาซีฟอมี่ตีแสงอ่ะโอ้ยไทยดีไทยดีชุดมยอดลายว่าเดี๋ยวีวะเติร์ดระลอกพูดยังงอยู่อ่ะโอ้ชุดมยอดลายผู้สาวกันลายมีแต่ใบหลุดเนาะมาเสือชอยโอ้ มาทายหูชมพนกันสื่อแล้วชมพนเดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ในทางจะเป็นไงทางจะเป็นไงเต <c oughs> ี๋ยวใบเตียวมาเตียวใบเตียวมาเอาไปเนาะเป็นน้ำสองเบือก่อนนะ, <c oughs> ะทีมมะเท่มมเว้นโดนไหนเ้นน้ำก้อนจ้าขายน้ำก้อนจ้าเอาพี่น้นอเมมงเจอกันตอนมืดเนาวาชิไัยกับไรลแต่เดนนารุ่นกันทุกคน เฮาซีมาสรุปยอดที่พวกเฮาขายน้ำก่อนเนาะว่าพวกเฮาเอาไปสองทางแทนจากโลกอะ่ะซุนเนาะหกสิบปันเนี่ยอ้าวซุนนี่หกสิบปัน,นรวมบดนะสองทางจากโลกเจ้าเก่าเนาะลอยหา้หาสิบลอยห้าสิบโล่ลอยห้าสิบโลทุกคนขายในมือน,นี้เนาะบ้านแกงเมีมเ่ยแกงเหี<ม>้ยเนาะ<ๆ>ทุกคนเมืองสนาสมบูรณ์แขวงจำปาซักเซิงวาบ้านนั่นเป็นบ้านชนบทเออพวกเฮากายเลยนี่นะสุพรรณขิดโคทินว่า สิไปขายแต่ปีก้ายนี่ทุกคนโอ้ปีนี่พัปีก้าอนเออแต่ว่าปีก้ายนี่พัดพาบุมีรถพาไปนี่เดี๋ยวนีมมีรถพาไปก็โอ้บรรลุเป,ป้าบ่ผมโ,โอเคอยู่ไไรโอเค,ออเคกำไรอยู่ประมาณแสนป้ายกำไรแสนป้ายทุกคนขายดีอยดยเอฟซีก็ไล่เฮงเลยฟ้องมึนก็นมีเอฟซีมึนนี่ยนะแอดี่ท่านสีน้ำแข็งพวกท่านด้เขากำมึนหน่อยนึงเนาะเนี่ยทุกคน แซนป้ายถือว่าโอเคแซนป้ายทางใดน้ำมันลดเนาะน้ำมันลดน้ำเออเออโอเคทุกคนแบบนี้แหละเห็นบอกธุรกิจนี่กระหักได้นี่เจอกลายเจ้าชีน้าวนี่ยชิ่นกันได้กินชิ่นกันได้กินอีกเพราะว่าพู่เดือนซ้ำองไม่ซาำขำเส้นทางยากอยู่แต่ว่าโอ้โหบ่แมนอุปสซักสายตูดใครจะส่งนะเออผมไม่อย่มี่นี่แหละทุกคนเอาละมาหอนคนนี้เข้ากับศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะ เพราะว่ามันกระสิบคำแน่นอนสิพากันในซอมบ้านได้มาอ,อื่นมีแข่งได้ทุกคนเออมันเผื่อสิได้มาเจอกันนี่กระโดนเติบได้เนาะอะไรทุกคนบ๊ายบายบาเจอกันคลิปนาน,นะทุกคนฝากกดไลค์กดสมัครขาเพื่อเป็นตัวถ่ายอนกำลังใจเ็นคลิปต่อไปนะทุกคนบ๊ายบายสุดยอดสุดยอด